สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง ครับ หัวข้อการเดินทางกลับของทีมใน ของทีมประกาศในรอบที่สองและอาจารย์อปอลโลนะครับกิจการบทที่ สิบแปด ข้อ สิบแปด ถึงข้อ ยี่สิบแปด นะครับนะขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ พี่น้องครับเปาโลพักอยู่ที่นั่นอีกหลายวันแล้วท่านจึงลาพวกพี่น้องลงเรือไปยังแคว้นซีเรียและปริสศิลากับอาควิลาก็ไปด้วย เปาโลกล้อนผมที่เมืองเคนเครียเพราะท่านบนตัวไว้เมื่อมาถึงเมืองเอเฟซัส เปาโลก็ละปริสศิลากับอาควิลาไว้ที่นั่นตัวท่านเองเข้าไปในธรรมศาลาและถกปัญหากับพวกยิว เมื่อคนเหล่านั้นขอให้ท่านอยู่กับพวกเขาต่อไปอีก ท่านก็ไม่ยอมแต่ลาพวกเขาไปโดยกล่าวว่าถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าข้าพเจ้าจะกลับมาหาพวกท่านอีก และเปาโลก็ลงเรือแล่นออกจากเมืองเอเฟซัส เมื่อมาถึงเมืองซีซาริยาท่านขึ้นไปคำนับคริสตจักรแล้วลงไปยังเมืองอันติโอก เมื่อพักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งท่านจึงจากที่นั่นและเดินทางต่อต่อ ไปจนทั่วแคว้นกาลาเทียและฟรีเจียเพื่อจะช่วยชูกำลังพวกสาวก มียิวคนหนึ่งชื่ออปอลโลเกิดในเมืองอเล็กซานเดรียเป็นคนมีโวหารดีและชำนาญมากในเรื่องพระคัมภีร์ท่านมายังเมืองเอเฟซัสอปอลโลคนนี้ได้รับการอบรมในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าและมีใจกระตือรือร้นกล่าวสั่งสอนอย่างถูกต้องในเรื่องเกี่ยวกับพระเยซู แม้ว่าท่านจะรู้แต่เพียงบัพติศมาของยอห์นเท่านั้น ท่านเข้าไปในธรรมศาลาสั่งสอนด้วยความกล้าหาญแต่เมื่อปริสศิลา กับอาควิลาฟังท่านแล้วก็รับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้น เมื่ออปอลโลต้องการจะข้ามไปยังแคว้นอาคยาพี่น้องก็หนุนใจท่านและเขียนจดหมายฝากไปถึงสาวกที่นั่นให้รับรองท่านไว้เมื่อไปถึงแล้วท่านก็ได้ช่วยเหลือคนทั้งหลายที่เชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมาย เพราะท่านโต้แย้งกับพวกยิวอย่างแข็งขันต่อหน้าคนทั้งปวงและอ้างพระคัมภีร์ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าพระวจนะคำของพระองค์นะครับพี่น้องครับพระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้ว ต่อมากาลิโอเป็นผู้สำเร็จราชการอาคแคว้นอาคายายิวลุกขึ้นต่อสู้จับเปาโลมาฟ้องแต่กาลิโอกาลิโอ ให้ไปตัดสินความเรื่องความเชื่อกันเอง พวกยิวจึงเฆี่ยนโสเทเนสที่หน้าทำหน้าศาลแต่กัลลิโอไม่สนใจเลยอาจารย์เปาโลอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งที่นั่นจึงขอลากลับไปยังเมืองอันทิโอก พระคำให้ชีวิตวันนี้นะครับทีมประกาศพักอยู่หลายวันแล้วลงเรือเดินทางไปแคว้นซีเรียอาจารย์เปาโลกล้อนผมเพราะบนตัวไว้เมื่อถึงเอเฟซัสท่านได้ถกปัญหากับพวกยิว แม้พวกเขาชวนให้อยู่ต่อแต่ท่านลาไปแคว้นซีเรียขึ้นไปคำนับคริสตจักรแล้วไปยังเมืองอันทิโอกพักอยู่สักพักท่านก็เดินทางต่อไปยังแคว้นกาลาเทียและฟรีเจียชูใจพี่น้อง มียิวคนหนึ่งชื่ออปอลโลมายังเอเฟซัสได้ประกาศพระเยซูอย่างถูกต้องแม้จะรู้แค่บัพติศมาของยอห์น ปริสศิลากับอาควิลาทั้งสองท่านฟังแล้วก็นำท่านมาสั่งสอนให้รู้อย่างถูกต้อง แล้วอปอลโล ปรารถนาจะเดินทางไปโครินธ์ ช่วยประกาศกับพวกยิวและยืนยันว่าพระจะยืนยันจากพระคัมภีร์ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้า นะครับนะประการแรกครับวันนี้ทีมประกาศออกจากโครินธ์ไปยังแคว้นซีเรียหลังเหตุการณ์พวกยิวจับอาจารย์เปาโลไปฟ้องกาลิโอ ทีมจึงลาพี่น้องลงเรือไปยังแคว้นซีซาเรีย และปริสศิลากับอาควิลาก็ไปด้วยกันเราไม่รู้ว่าทำไมท่านจึงไปด้วยและไม่รู้ทำไมท่านจึงเลือกมาลงที่ โครินธ์แล้วก็ได้เจอกับอาจารย์เปาโลนะครับ แล้วก็ตามอาจารย์เปาโลไปที่เอเฟซัสแต่เราเห็นว่าที่เอเฟซัสนั้นท่านเป็นพระพรกับพันธกิจของพระเจ้าได้ช่วยเหลืออปอลโลนะครับเป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม บางบุคคลไว้ในบางเวลาที่เหมาะสมจริงๆและเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้กล้อนผมของท่านที่เมืองเคนเคลียก่อนลงเรือไปยังเอเฟซัสเพราะท่านบนตัวไว้อาจารย์วิลเลียมบาร์เคลย์นักอธิบายพระคัมภีร์ให้เหตุผลว่าที่เมืองโครินธ์นั้นมีหลายสิ่งที่ท้าทายการรับใช้ของท่านทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยความบาปพวกยิวที่ต่อต้านจนพระเจ้าทรงให้นิมิตพิเศษสำหรับอาจารย์เปาโลให้ประกาศต่อไปที่เมืองโครินธ์อย่านิ่งเสียไม่ต้องกลัวศัตรูจะทำร้ายพวกเขาเพราะคนของพระเจ้าในเมืองนี้ก็มีมากกว่าพวกศัตรูนี่อาจเป็นเหตุให้ท่านบนไว้และน่าจะบนแบบพวกนาสีที่ละเว้นการกินดื่มสิ่งที่มาจากองุ่นนะครับของมึนเมาแล้วก็ของที่เป็นมลทินแล้วก็ไม่ตัดผมของท่านเลยนะครับนะอาจารย์เปาโลปรารถนาให้ตัวเองได้รับใช้และเกิดผลมากขึ้นโอ้โหความ หิวกระหายของท่านในการรับใช้นี่มันแสดงออกถึงการ อุทิศตัวจริงๆพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อครบกำหนดการบนตัวแล้วท่านก็ตัดผมเพราะว่าเสร็จสิ้นงานที่โครินธ์แล้วกำลังจะเดินทางไปยัง ซีเรียนะครับและก็ต้องท่านต้องนำเอาผมที่ตัดเนี่ยไปถวายทำพิธีถวายเป็นการเฉลิมฉลองที่วิหารในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเรือออกเมื่อเรือมาถึง เมืองเอเฟซัสตามเส้นทางนะครับทีมประกาศก็ละปิซิลาและอาควิลาไว้คงไม่ได้พักไปพักด้วยกันกับเขานะครับและท่านก็เข้าไปที่ธรรมศาลาของพวกยิวถกปัญหาเรื่องพระเยซูคริสต์กับพวกเขา พวกยิวที่นี่สนใจจึงได้ขอให้ท่านอยู่ต่อไปอีกแต่ท่านต้องจากพวกเขาเดินทางไปเพื่อฉลองการบนไว้ท่านจึงต้องลาไปและกล่าวว่าถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัย ท่านก็จะมาพบกับพวกเขาอีกนะครับนี่เป็นคำสัญญาและก็อาจารย์เปาโลก็ทำตามสัญญาในอนาคตเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พี่น้องครับการได้ใช้เวลาแวะประกาศรอเวลาเรือพร้อมที่เอเฟซัสช่วยยืนยันถึงการทรงนำของพระเจ้าต่อท่านไม่ใช่พระเจ้าห้ามไม่ให้ประกาศที่แคว้นฟรีเจีย อ่าอันโทษครับกาลาเทียนะครับนะแต่พระเจ้า ทรงนำให้ข่าวประเสริฐไปประกาศที่ยุโรปยังเกิดผลก่อนนะครับแล้วจึงกลับมาประกาศในที่บริเวณนี้ที่ใกล้กว่าทำให้ข่าวประเสริฐได้ขยายวงออกไปกว้างขวางมากขึ้นแล้วก็ไปยังยุโรปนะครับนะ พี่น้องครับเมื่อท่านมาถึงเมืองซีซาริยาก็ขึ้นไปคำนับพี่น้องในคริสตจักรเยรูซาเล็มและทำพิธีแก้บนที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มจากนั้นก็กลับไปอยู่ที่อันทิโอกท่านพักอยู่ระยะหนึ่งเท่านั้นครับก็เดินทางต่อไปประกาศรอบที่สามยังแคว้นกาลาเทียและก็แคว้นฟรีเจียนะครับและก็ได้ไปที่เอเฟซัสด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งต่อไปนะครับ ประการที่สองครับอาจารย์คำถามที่สองครับ โทษครับประการที่สองครับอปอลโลผู้ประกาศที่พระเจ้าทรงนำพาอปอลโลเป็นคนยิวมาจากอเล็กซานเดรียจากประเทศอียิปต์นะครับท่านมายังเอเฟซัสได้รับการอบรมเรื่องพระเยซูคริสต์ทำให้ท่านสอนอย่างถูกต้องแม้จะรู้เพียงบัพติศมาของยอห์นแต่ท่านเชื่อคำกล่าวของยอห์นยืนยันว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาท่านมีความรู้พระคัมภีร์เดิมอย่างดีแล้วก็มีโวหารดีครับจึงได้เข้าไปในธรรมศาลาแล้วก็สอนด้วยใจกล้าหาญที่ธรรมศาลาที่เมืองเอเฟซัส ที่นี่เนี่ยปิสศิลากับอควิลาก็ได้มีโอกาสฟังท่านจึงได้รับท่านมาสอนเพิ่มเติมให้รู้ทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องยิ่งขึ้นเพราะท่านเองใกล้ชิดและก็ได้ติดตามฟังพระวจนะของพระเจ้าจากอาจารย์เปาโลมาหลายปีทีเดียวนะครับดังนั้นท่านจึงช่วยส่งเสริมอปอลโลได้อย่างดีและทั้งสามคงได้ประกาศนำบางคนที่เอเฟซัสนี้เชื่อพระเยซูคริสต์อปอลโลคงได้ยินเรื่องราวที่เมืองโครินธ์และแคว้นอาคายาจากครอบครัวนี้จึงปรารถนาไปประกาศข่าวประเสริฐต่อที่นั่น ดังนั้นพี่น้องคริสเตียนจึงได้จดหมายไปแนะนำอปอลโลต่อคริสตจักรที่เมืองโครินธ์เมื่อไปถึงความชำนาญในพระคัมภีร์และความมีโวหารดีกับความเข้าใจในเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นแล้วก็ได้ช่วยให้คริสเตียนที่นั่นเชื่อและก็ช่วยโต้แย้งกับพวกยิวอย่างแข็งขันครับต่อหน้าคนโครินธ์นะครับให้เห็นว่าพระเยซูนั้นเป็นพระคริสต์จึงมีคนเชื่อมากขึ้นมากขึ้นอีกขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราสรรเสริญพระเจ้านะครับนะที่พระเจ้าทรงเตรียมผู้รับใช้ของพระองค์ตรงทรงเตรียมปิสศิลาอควิลาให้มาให้อาจารย์เปาโลไปรู้จักแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันจนปิสศิลาอควิลาเชื่อแล้วก็ในที่สุดทั้งสองก็เป็นคนที่มาเป็นพระพรอบรมอปอลโลที่เอเฟซัสแล้วก็ได้ส่งอปอลโลที่ไปที่เอเฟซัสแล้วก็นำคนมาเชื่อที่นั่นไปประกาศต่อที่โครินธ์เมืองที่ต้องการพระคุณของพระเจ้าแล้วก็มีคนรับเชื่อและข่าวประเสริฐก็กระจายไปยุโรปโดยทั่วไปเลยโอ้โหเราขอบคุณพระเจ้าโดยผู้รับใช้หลายหลายท่านเลยครับที่พระเจ้าทรงใช้มาพี่น้องครับยังมีอีกหลายคนครับที่ไม่ได้บันทึกอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าเล่มนี้ในพระธรรมกิจการแล้วก็ไม่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์เลยแต่หลายคนมากครับที่นำเอาข่าวประเสริฐไปและนำคนมารู้จักกับพระเจ้ามากมายท่านเป็นคนหนึ่งครับที่จะประกาศในแถบหมู่บ้านของท่านแถบเพื่อนบ้านของท่านในคริสตจักรของท่านและนำคริสตจักรได้นำคนอื่นๆมารู้จักกับพระเจ้าต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มีสองคำถามครับพระคำให้ชีวิตวันศุกร์ ที่ 30 กันยายน สองพันยี่สิบสอง การเดินทางกลับของทีมในรอบสองและอปอลโลนะครับกิจการบทที่สิบแปดข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบแปดนะครับ พี่น้องครับคำถามแรกครับ อาจารย์เปาโลมีความเข้าใจความเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เริ่มต้นจากพระเจ้ามาทางบรรพบุรุษและก็โมเสส จนพระเยซูคริสต์เจ้านำความรอดมาดังนั้นพิธีของพวกยิวท่านไม่ได้รังเกียจหรือตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเอาเฉพาะที่สอดคล้องกับชีวิตแห่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆทำให้เราต้องตระหนักเรียนรู้ครับว่าธรรมเนียมต่างๆของคริสตจักรในแต่ละนิกายในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีความแตกต่างกันครับแต่อะไรที่ไม่ขัดแย้งกับความรอดในพระเยซูคริสต์เราสามารถนำมาใช้ได้ครับ เราเช่นเพลงฮิมเราจะไปรังเกียจเพลงฮิมว่าโบราณโบราณมันไม่ตื่นเต้นมันไม่สนุกมันเป็นแบบเรียบๆไม่โลดเต้น เมื่อท่านยอม รับสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพระพรก็จะเกิดความชื่นชมยินดีปิติยินดีทั้งคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่จะได้ต่อเนื่องกันได้นะครับท่านรับได้ไหมครับเพราะอะไรนะครับประการที่สองครับพระเจ้าทรงเตรียมผู้รับใช้ใหม่และเก่าให้เป็นพระพรแก่คริสตจักรการมีคนหลายรุ่น ร่วมกันรับใช้นั้นเป็นพระพรแก่คริสตจักรมากทั้งคนที่เต็มเวลาและคนที่เป็นฆราวาสท่านพร้อมร่วมรับใช้ด้วยกันกับทุกคนอย่างไรบ้างครับนะคริสตจักรนั้นต้องการคนหลากหลายเพื่อมาช่วยกันให้คริสตจักรเติบโตเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระคำตอนนี้ได้เปิดให้เราเห็นสิ่งที่ พระเจ้าทรงจัดเตรียมคนแต่ละรุ่นแต่ละช่วงเวลามานำข่าวประเสริฐออกไปและคนเก่าก็ยังกลายเป็นพระพรคนรุ่นเก่าที่เป็นฆราวาสก็ยังเป็นพระพรกับผู้รับใช้ได้และผู้รับใช้ใหม่ก็กลายเป็นพระพรกับคริสตจักรต่อไปได้สรรเสริญพระเจ้านี่เป็นความน่าตื่นเต้นที่ พระคำของพระเจ้าข่าวประเสริฐได้ เกิดผลและก็กระตือรือร้นกระจายไปยังเอเชียและยุโรปอย่างมากมายขอบคุณพระเจ้าทำให้เราเห็นถึงพระเจ้าจะทรงใช้พวกเราด้วยขอพระเจ้าใช้พวกเราให้เป็นคนนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ถ้ายอมให้พระเจ้าใช้พระเจ้าจะให้ท่านเกิดผลมากมายแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรเราด้วยเถิดขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ ความสำคัญคือเรายอมให้พระเจ้าใช้หรือเปล่าถ้าเรายอมให้พระเจ้าใช้พระเจ้าจะใช้และเราจะเกิดผลคริสตจักรจะเติบโตผู้เชื่อจะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรท่านให้เป็นพระพรต่อไปนะครับ พบกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ